สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Jorginho จากการแลกตั๋ว Nominating 5 ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกแล้วก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 46 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Jorginho ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คือ อัพการจ่ายบอล 5 การเลี้ยงบอล 4 ความเร็ว ความอึด 5 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 4 การเล่นเกมรับ 12 จะเหลือ point อยู่ 2 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ Jorginho จะตันอยู่ที่ 93 นำไปใส่ในทีมรวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 96 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำ point มาเพิ่ม play style จะตัน 99 ได้ 2 play style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 96 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องไม่ต่ำกว่า 96 นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย